ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC ทางช่องธาดาพารวย สวัสดีนะคะ เพื่อนๆน้องๆทุกท่าน สวัสดีค่ะ มาดึกนะคะ วันนี้มาดึกค่ะ สวัสดีนะคะ น้องๆ วันนี้ทางช่องได้หวยดีหวยเด็ดมาบอกน้องๆนะคะ จดเอาไว้นะคะ น้องๆคะเอาไว้เสี่ยงซื้อ เลขซื้อฉลากนะคะ เอาไว้เสี่ยงซื้อเลขซื้อฉลากไว้ค่ะ มาบอกน้องๆแล้วค่ะ น้องๆค่ะ ดึกหน่อยเนาะ ดึกก็ไม่เป็นไรยังไม่ได้นอนเนาะน้องๆเนาะ ชุด2ตัวนะคะ ชุด2ตัวบนค่ะวันนี้ค่ะ ชุด2ตัวนะคะ น้องๆเตรียมพร้อมกันหรือยังคะ มาเด้อมาเด้อค่ะ ได้เลขแล้ว ได้หวยดีหวยเด็ดหวย แม่นมาแล้วนะคะ น้องๆค่ะ เตรียมดินสอปากกาจดค่ะ ไว้ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ น้องๆค่ะ เลขแม่นบนค่ะ ชุดบนนะคะ งวด1กันยาค่ะ งวดนี้เลขไปออกสัญจรนะคะ น้องๆ ซื้อเลขอะไรก็ต้องระวัง อย่าลืมนะเข้ามารับชมคลิปชมเลขแล้วกด ติดตามกดไลค์ให้ในเด้อจ้ะน้องๆค่ะ คนไปไหนหมดก็ไม่รู้หายหน้าหายตาไปหมดค่ะ ทำช่องมาจะ2ปีแล้วค่ะ ผู้ติดตามก็เท่าเดิม 3,000 อยู่เท่าเดิมอะค่ะเพื่อนๆค่ะน้องๆค่ะ ไม่ขึ้นเลยค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงและดีหน่อยที่ว่านั่น ผู้ติดตามไม่เพิ่มเลยค่ะ 3,000 ก็อยู่อย่างนี้ค่ะ มาน่าจะเป็นปี2ปีแล้ว น้องๆไม่ช่วยกดติดตามเพิ่มให้หน่อยนะคะน้องๆค่ะ ไปดูช่องอื่นเขาอ่ะเขาเปิดที่หลังเขาก็5 6 7 พันแล้ว ช่องเราก็ยังอยู่เท่าเดิมค่ะน้องๆค่ะทำไมถึงผู้ติดตามไม่เพิ่ม ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะว่าทำไม คนติดตามก็ ไม่เพิ่มเลยหวยก็บอกถูก เหมือนคนอื่นแหละค่ะเหมือนช่องอื่นแหละ เข้ามั่งไม่เข้ามั่งอะเนาะก็เป็นตัวเลข การแนะนำมานำเสนอเนาะน้องๆเนาะ 3,000 นี้น่าจะ2 ปีแล้วค่ะผู้ติดตามก็ไม่เห็นเพิ่มเลย ช่องใหม่เขาสร้างไม่ถึง 4-5 เดือนคนติดตามจะเป็นหมื่นแล้ว ทำไงดีคะน้องๆคะมาช่วยเพิ่มติดตามให้หน่อยนะคะ ทำมาได้ขนาดนี้แล้วไม่รู้จะ แก้ไขยังไงค่ะ ผู้ติดตามก็ยังเท่าเดิมไม่เพิ่มไม่ขึ้นอยู่อย่างเงี้ย ลดลงวันละ 2-3 คนอีกโอ้ยงง ไม่รู้จะแก้ไขแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะน้องๆค่ะ ทำช่องน่าจะ2 ปีแล้วค่ะผู้ติดตามก็ยัง 3,000 อยู่ ไม่รู้จะแก้ไขยังไง วันนี้มีหวยมาบอกน้องๆนะคะเลขแม่นบนนะคะ เลขแม่นบน เลขแม่นบน งวดวันที่1 กันยานะคะน้องๆวันที่1 กันยา 2566 ชุด2ตัวนะคะมี51นะคะน้องๆดูเอานะ51 58 79 73 56 29ค่ะ น้องๆชอบชุดนี้ก็ จดไว้ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยค่ะ แม่นนะคะเจ้านี้ให้มาแม่นเด้อค่ะ เตรียมจดไว้ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะน้องๆค่ะ เลขแม่นบนค่ะมี51 58 79 73 56 29อย่าลืมนะคะน้องๆค่ะไม่ช่วยกดติดตามกดไลค์กด เป็นกำลังใจให้หน่อยนะกดติดตามกับกดไลค์ก็ได้ค่ะกดแชร์ก็ ค่อยมีคนแชร์อยู่แล้วเนาะ คนติดตามไม่เพิ่มเลยค่ะน้องๆค่ะน่าจะ2 ปีแล้วยังเท่าเดิม คนทำช่องไม่ใช่สาวๆแล้วมั้งถึงไม่มีคนติดตามเนาะ คนติดตามเยอะๆมีแต่คนสวยๆสาวๆเขาติดตามกัน นี่เห็นเราแก่ๆแล้วมั้งคะคนติดตามก็ไม่มีเลยค่ะน้องๆคะไม่ช่วยติดตามให้หน่อยนะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะน้องๆที่เข้ามารับชม ติดตามก็ยังดีหน่อยค่ะมีคนติดตามเพิ่ม ให้น้องๆมา กดไลค์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อค่ะเด้อ คนทำช่องไม่สวยแล้วมั้งคะคนติดตามเลยไม่มีไม่เพิ่มเลยค่ะน้องๆค่ะ ทำมา2 ปีแล้วค่ะช่องเนี้ยค่ะ อยู่ 3,000 อย่างเงี้ยค่ะไม่กระเตื้องเลย เราพูดความจริงเนาะน้องๆเนาะเราก็พูดความจริง เราก็พูดไม่ค่อยเก่ง ใช่ไหมคะน้องๆคะพูดไม่เก่ง พูดไม่เป็นอะไรนี่แหละค่ะก็ทำช่องเนาะทำยังไงได้เรา พูดได้แค่นี้นะคะน้องๆอย่าลืมนะมาช่วยดูให้หน่อย กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะน้องๆคะ ทำมา2 ปีจะ3 ปีแล้วผู้ติดตามแค่เท่าเดิมอะค่ะ ไม่ขึ้นให้เลย ไม่ช่วยสนับสนุนช่องหน่อยนะคะกดติดตามให้เป็นกำลังใจหน่อยเถอะ ทางช่องก็เอาคลิปหวยดีๆมาบอกน้องๆประจำนี่แหละค่ะ งวดนี้ก็มี51 58 79 73 56 29น้องๆดูอีกรอบนะคะ ทางช่องก็จะทำมานำเสนอให้น้องๆ เป็นเพียงแนวทางนะคะน้องๆคะ เป็นเพียงแนวทางการไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ น้องๆชอบชุดไหนก็หาซื้อไว้เลยนะคะ ทางช่องก็มานำเสนอไว้ให้เผื่อน้องๆชอบนะคะ ทางช่องมีแค่นี้นะคะน้องๆเจอกันอีกคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ